ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property โชกุบุสึ Daily Detox Facial Whip Foam
ราศีใดในช่วงนี้ ธุรกิจรุ่งสวนกระแสโลก
ได้คนนี้ที่พร้อมจะจ่ายใน ซี เอฟ ซึ่งมันก็ได้ในบัญชี
อาทิตย์โพและพี่โรตอบว่าราศีธนู
ทำไมถึงตอบ อินครับ
แต่ถ้าจะตอบตัวเองก็แบบ
ทำอะไรไหม
ขายทำทำ
อ้าวแล้วมันไปตอบตัวเองอ่ะ
ก็มันไม่ได้ขายดีขนาดนั้น
อ๋อโอเค
ทำอะไรทำอะไรพี่ทำอะไร
ขายคั่วกลิ้ง
ขายคั่วกลิ้งที่ไหน
ไม่มีให้ชิมไม่มีให้ชิม
เอ้าถูกขายที่ไหนขายที่ไหนในไอจี
ออนไลน์
ออนไลน์
ทำเองเหรอ
ใช่
เอาสูตรมาจากไหนอะ
อ่ะความลับค่ะ จริงๆอะคือซื้อหน้าซอยแล้วมาแพ็คขาย
เออสุดยอดสุดยอด
แล้วน้ำหวานตอบว่าราศี พิจิก
ตัวเอง
ตัวน้ำหวานเอง
ทำไมครับ
เหมือนกันค่ะเหมือนเหมือนทุกคนเลยก็ช่วงโควิดก็ตกงานก็ชวนแม่ขายของค่ะ
ขายอะไรคะ
ก็คุณแม่เป็นคนเหนือเราก็เลยบอกให้คุณแม่ทำอาหารเหนือค่ะ
คนเหนือ
เป็นคนเหนือจริงๆ
เป็นคนเหนือจริงๆนะพูดเสียงยังเบาเลยจ้า
เป็นคนจังหวัดอะไรเจ้า
เชียงรายเจ้า
เชียงราย
อ้าวแต่นี่ดู YouTube มาเขาบอกว่าคนเชียงรายจะพูดเสียงดังกว่าคนเชียงใหม่
น่าจะตอนด่านะคะ
อ๋อตอนด่า ไหนลองด่า
ไหนลองด่าด่าพี่ป๋อง
ชาวชาวเชียงรายเชียงรายด่ายังไงด่าพี่ป๋องให้
ด่า
มาด่าพี่สิลูก
จัดเงาจัดเงา
นี่ด่าแล้วเหรอ
ด่าแล้วค่ะ
ถ้าไปทางเหนือนี่นะ ถ้าจับสำเนียงคนเหนือไม่ได้นี่เดินตายเลยนะ
ทำไมอ่ะ
สมมติอะสุมาเตอร์เจ้าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะ บ้านปอไปทางไหนก็ถ้าถ้าคนทางเหนือก็บอกอยู่ปูนเดินไปเลี้ยวมุมตึกก็ถึงแต่เขาบอกอยู่ปูนเตรียมเหมารถได้เลย มันปูนสั้นกับปูนยาว ดูหางเสียง
ดูหางเสียง
เอานี่พูดได้นี่ว่านั่งอยู่ใกล้ผมนี่ไม่พูดเลยนะ
เขาพูดไปแล้ว
พูดอะไรบ้างที่จะได้มีมุก
เออแล้วพี่สมจิตตอบว่าราศี มังกรพี่สมจิตเอง
ชั่วโมงนี้ต้องของผมเท่านั้น
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่โควิดอย่างที่บอกว่าผมก็ไปส่งลูกค้าพอวันหนึ่งรัฐบาลประกาศว่านั่งร้านได้โอ้คนก็แห่แหนมานั่งทั้งยิมมวยแล้วก็ทั้งร้านกู
เห็นบอกอาหารขายดีกว่า
ครับ
กว่าชาแล้ว
ใช่ครับกินไปเยิ้มไป ฮะใส่สมุนไพรไปด้วย
ใบไม้ล่าเริง
ใบโหระพา
โหระพา
เออโหระพาโอเค
พี่ดาวตอบว่าราศี
จริงๆตอนแรกว่าจะตอบราศีตัวเอง
ครับ
ก็ว่าคือ ดูยังกำลังดูกิจการอยู่ว่าจะไปรอดไม่รอด
ครับ
เลยตอบว่า
ก็ คือกิจการที่ทำธุรกิจนั่นคือเป็นพวกกับกับข้าวมือสองแต่ว่าไม่
กับข้าวมือสองเดี๋ยวก่อน
มีด้วยว่ากับข้าวมือสอง
หลังจากที่เรากินเสร็จแล้ว
แล้วเหลือ
แล้วเหลือเราก็
ไม่เราเราทั่วไปเลยเอาทั่วไปเลยไป บริจาครับมาทั่วไปเลย
อ๋อไม่ใช่ของที่เรากินแล้วแต่ไปเอาบริจาคมา
ดาราของของของพี่ สมจิตเนี้ย
สมจิตอยู่นู่น
อ่าของพี่สมจิตเนี้ยของพี่ชื่อ
ของป๋องป๋องป๋อง
ของพี่ป๋องเนี้ย ของอาโนตเนี้ย
อาโนตอยู่นู่น
ของพี่โจ๊กแล้วเป็นข้าวมือสองเฮ้ยบางคนอ่ะเฮ้ยอ้าวมีของกิน
อ๋ออยากกินอ๋อ
อยากกินมือสองจากดารา
ใช่
เออนี่ช่างคิด
ตอบได้ทีได้ไหมเนี่ย
อ่ะผมตอบ
แล้วตอบว่าราศี
กรกฎากรกฎ
กรกฎ พี่อะไร
กรกฎากรกฎา
พี่เชียร์พี่คำพร ฤทธาอภินันท์
อะไรเยอะแยะวะ
นุ่งห่มเงินทอง
ความสุขมาก่ายกอง
เบสกีตาร์คีย์บอร์ด
คือเรียกว่าสุขทั้งวง
อ๋อ
นี่ไงความสุขไก่กองเบสกีตาร์ถ้ามีแต่กองเดียวมันไม่นั่น
อ๋อ
ทั้งวงเลย
ไม่ได้อะไรเลยจริงๆแล้ว
เชิญพี่ป๋อง
ได้ครับผม
และพี่ป๋องตอบว่าราศี
ผมเลือก น้องเชียร์หรือว่าลูกสาวคนนี้ครับ
เออ
วันนี้บอก วันนี้บอกเลยว่าสิ่งดีๆผมจะให้น้องๆครับแต่สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายผมจะให้ป่าโน้ตให้โจ๊กให้พี่สมจิตให้พี่ดาวครับ ผมประกาศเลยผมชัดเจนเลย
ลึกเชียร์เพราะว่าเชียร์ทำธุรกิจหลายอย่าง
เขาทำหลายอย่างแอลกอฮอล์มีสปงสเปรย์ดีขายดีเชียร์เม่
ชาเม่ชาเม่ เกือบดีแล้วพ่อเกือบดีแล้ว
ลาติชาตอบว่าราศี กรกฎเหมือนกันเชียร์
เออทำไมเป็นพี่เชียร์ครับ
ไม่เพราะว่าหนูดูรายการเขากับพี่ชาคริตอยู่ก็เลยรู้สึกว่าพี่เชียร์เขาค่อนข้าง active มากแล้วช่วงโควิดอ่ะคนจะเครียดๆอย่างเงี้ยพอไปดูแล้วก็ด้วยความที่พอดูคนแล้วเรารู้สึกว่าสนุกตลกอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าไปดู Instagram แล้ว Instagram ก็ลิงก์ไปธุรกิจต่างๆก็เลยรู้สึกว่ารุ่งแน่นอนค่ะ
โอ้ มีเหตุผล
ตอบดี
ขอบคุณมาก
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ธุรกิจรุ่งสวนกระแสโลกคือราศี
มีคนถูกไหมครับ
มีไหมมีคนถูกไหม
มีคนผิดครับ
มีคนผิดป๋าผิดครับ
ราศี ราศีธนูครับ น้องยีน
ราศีที่ในช่วงนี้ธุรกิจรุ่งสวนกระแสโลก ได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ ราศีธนูเนี่ย ในเวลานี้นะครับดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสบดีโคจรทับเรือนชะตาราศีแล้วได้เป็นเอกนรเกณฑ์ ร่วมกับดาวเสาร์ แปลว่าเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดตั้งหลัก ชาวราศีธนูที่ยังไม่ดีเนี่ยอย่าบ่นเพราะตามดวงเนี่ยมันเริ่มดีแล้วสิ่งใดๆในโลกนี้เวลามันดีเนี่ย มันไม่ใช่มาทางอากาศลอยมาหายตัวมามันเกิดจากสิ่งที่เริ่มต้นทั้งนั้นถ้าเกิดคุณจะให้มีผลดีตามดวงว่าธุรกิจรุ่งคุณต้องทำธุรกิจ ลาออกไปทำธุรกิจมีแนวโน้มอะไรก็ตามทีมีช่องทางอะไรก็ตามทีต้องรีบทำครับ เพราะเป็นเวลาแห่งการเริ่มต้นปลายปีนี้ไปสองปี มีเกณฑ์รวยฟันธง คือแปลว่าถ้าชาวราศีธนูไม่หมดกำลังใจมีความหวังต่อสู้ชีวิตเริ่มต้นลาออกจากบริษัทเพื่อไปทำเองในการนับหนึ่งณวันนี้ แล้วหลังจากนี้ไปประมาณ สองถึงสาม ปีมีโอกาสรวย ก็จึงเป็นที่มาของคำว่าธุรกิจรุ่งและประเด็นสำคัญดาวเสาร์โคจรทับตัวเองแปลว่าจุดเปลี่ยนแปลงอันเกิดจากแรงกดดัน ราหูเล็งดวงชะตาเข้าเกณฑ์ผีควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้องพระเสาราเป็นโอกาสของฟ้าบนความทุกข์ยากบนแรงกดดันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็จะนำไปสู่ความรุ่งเรืองต่อไปเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ธุรกิจรุ่งสวนกระแสโลกได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ
ในบัญชีนั้นมีเท่าไรทักมา มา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 ถ้าได้คนนี้พี่พร้อมจะให้ขนาดเซเว่น
อ่า
อ่า
ยัง ขาย
ถือว่าดีสิได้ข้อนี้ใครๆก็อยากได้
ใช่
ใช่ ดีครับ
ร้านชีสเค้กของเราชื่ออะไรนะ
Holiday Pastry ครับผม
Holiday Plus อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
มีหลายอย่างครับ ขายออนไลน์ครับแต่ว่าตอน
อ๋อหมายถึงว่าไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้านต้องสั่งก่อนวันนั้นที่ฉันอยากทานมาก
ใช่มีหน้าร้านครับ
อ่า
ได้ทานเลยจริงๆฮะ
ทานแล้วจริงๆนี่ผู้ช่วยฉันเขาปลื้มคุณมากเราก็เลยบอกว่า เคยสั่งชีสเค้กมาทานเลยบอกว่าชอบชีสเค้กหรือว่าชอบน้องอิน ชอบทั้งคู่นี่ก็เลยได้ชิมไงพอชิมแล้วเฮ้ยอร่อยแต่พอจะกินอีกที
อร่อย
เคยโทรหาคุณแม่ด้วยนะแล้วคุณแม่เออแล้วคุณแม่บอกว่าอุ้ยมันขายดีมากรู้ต้องล่วงหน้าเอา
ครับแม่แม่อินฮะ
นี้
จริงๆต้องล่วงหน้ากี่วัน
ขาย
กี่วันจริงๆ
แล้วแต่ครับแต่ว่าเราจะมี limit อยู่ที่อาทิตย์ละร้อยห้าสิบปอนด์
นี่
มี limit ด้วย
ใช่
ก็คือจริงๆอ่ะสั่งได้ไม่ได้สั่งยากขนาดนั้นถูกไหม
สั่งได้ครับอยากอยากขายฮะ ไม่ได้ยากมากครับผม
ตอนนี้มีสองรสด้วยนี่มีนูเทลล่าอะไรด้วยใช่
ไม่
ใช่นี่ไงช่วยขาย
ไหม
เดี๋ยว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  ร้านใคร
อ๋อ
เดี๋ยวเราได้เปอร์เซ็นต์กัน
เอ
เอ
อนี่ก็ช่วยน้องเขาขายมันอร่อยจริงๆอันนี้ confirm
อ เออมีอามีสองรสคือ
มี Original Basque Burnt Cheesecake แล้วก็มี Nutella ครับ แล้วก็ตอนนี้มีรสแมคคาเดเมียด้วยครับ
น่ากินวันนูเทลล่าเหรอ
อ๋อมีคาเดเมียด้วย
ใช่
เออสั่งเลยได้ไหม
หวานเพิ่งทานไปเมื่อกี้ฮะ
คือมาหวานได้ทานแล้วใช่ไหมคะลูกทานวันนี้เหรอคะ
ได้ทานแล้วค่ะ ทานเมื่อกี้ค่ะหมดเลย
ช่วยคายออกมาได้ไหมคะ
บอกเลยส่งไม่ให้
คายออกมาตอนนี้ได้ไหมคะคายออกมา
แล้วน้ำหวานกินคนเดียวหมดเลยเหรอ
ไม่อินอินแบ่งเป็นชิ้นเล็ก
มันเนี่ยมันเป็นสไลด์
โห
ๆอ่า
อิน
มันไม่ได้มีติดบ้านเลยมันมีอยู่สี่สไลด์ไง
อ๋อใช่เขาต้อง โอ้โห
แล้วทำไมไม่ทำเยอะๆเมื่อขายดีทำไมไม่ทำเยอะๆ
ก็อยากให้เป็น made to order มากกว่าครับ เพราะว่ามันต้องทำวันต่อวันไงขายอย่างเงี้ย
ไม่สมมติว่าคนสั่งมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
ได้ไหมเช่นวันนั้นเนี่ยเกินไปถึงสองร้อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำหรอ
ตอนนี้ครัวยังไม่ได้แต่กำลังหาทางขยายอยู่ครับ
อ๋อ
เออ
ใช่
เอาอย่างก็คือส่งแค่อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์สองวันครับพุธกับศุกร์ใช่ครับ
อาทิตย์ละสองวัน
อ่ะก็ใครก็ติดตามแล้วกันนะเข้าไปดูใน ไอ จี ใน Facebook ในอะไรของเขาได้นะก็จะเห็นร้านนี้นะ
ครับ
มีสาวๆมาสั่งแล้วให้เจ้าของร้านไปส่ง
เออมีไหม
มี
มีพิเศษไหมคะ ถ้าสมมุติแบบว่าเจ้าของร้านมาส่งเนี่ยจะเหมาหมดเลยอย่างเงี้ย
ก็คนที่ใกล้บ้านผมก็จะขับไปส่งเอง ผมไม่อยากให้ลูกค้าเสียค่าส่ง
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
เออบ้านอยู่ไหน
อยู่ไอคอนสยามครับ
เฮ้ยไปไป
ย้ายบ้านเลยที่ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ที่แถวนั้น
อาจจะทำอะไรอีก
เรียนจบสถาปัตย์
สถาปัตย์ใช่ไหมเรียนสถาปัตย์
จริงๆความฝันอยากมีโฮสเทลถูกไหม
ใช่ครับคือมีที่ผมไปซื้อโรงเรียนอนุบาลมาครับเขาปิดไปแล้วนะ แล้วเราก็ไปเทคโอเวอร์มา
ที่ไหนโรงเรียนอนุบาลที่ไหน
แล้วก็ อยู่ตรงข้ามไอคอนสยามครับ
อ๋อเหรอ
เจริญนครครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวปีนี้ไม่ก็ปีหน้าจะเปิดเป็นสตูดิโอให้ถ่ายครับผม
อ๋อ ก็จริงๆทำธุรกิจเยอะนะเนี่ย
เออ มีร้านอะไรบ้างอันไหนลองพูดดิ
อ่ะมีร้านกำไรเหรอ
มีร้าน accessories ครับ เป็นกำไลกับสร้อยชื่อ Hey Bangkok ครับผม แล้วก็ร้านขนม Holiday Pastry ครับ แล้วก็สตูดิโอชื่อ Holiday Studio ครับ
แต่อันนี้ยังไม่เปิด
กำลังจะเปิดใช่
กำลังจะเปิด
อดี
อุ้ยต้องมีอะไรเสริมดวงไหม
เสริมไปเลยดีกว่า
เฮงขนาดนี้ต้อง
เพราะว่าต้องรับโทรศัพท์
เสริมอีกเห
รับโทรศัพท์อ่าดวงดีแบบนี้นะครับ เสริมดวงกันไป เอ ไอ เอส One to Call มอบซิม เอ ไอ เอส Lucky Number เบอร์มงคลเสริมชีวิต ซึ่งคัดเบอร์พิเศษมาเพื่อรายการศึก สิบสอง ราศีเท่านั้นมามอบให้ด้วยนะครับเอนะ
อย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าเบอร์สวยเบอร์ดีค่ะ
ครับ ออ
เอาไปใช้นะ
ครับ
รับรองว่ารวยแล้วรวยอีก รวยขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะ
โอเค
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด สาม คนค่ะนั่นก็คือบอม อิน และพิทพล
เออต้องไปลุ้นกันอีกหนึ่งข้อสักครู่เดียวครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับก็คือรู้สึกดีอยู่แล้วว่าช่วงนี้น่าจะแบบเหมือนมีเซนส์อยู่แล้วว่าเฮ้ยธุรกิจที่ทำค่อนข้างไปได้ดี แล้วพอมีคนฟันธงให้เราอีกเนี่ยก็เป็นกำลังใจที่ดีครับผมถ้าเกิดแบบดูแล้วดวงมาทางดีเนี่ยก็อาจจะแบบหาพาร์ทไทม์เพิ่มหรือว่าแบบพยายามขยายออเดอร์ให้ได้มากขึ้นเนี่ยครับ
ราศีใดในช่วงนี้ จะซวยป่วยกระทันหัน
ช่วงที่ผ่านๆมาอย่างเงี้ยชอบมีโรคอะไรแบบเซอร์ไพรส์อุบัติเหตุนั่นนี่เหมือนเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยมันอาจจะเป็นเราก็ได้
ลืมเอายาความดันมาครับ
เอ้าทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ความดันสูงครับ เป็นก่อนไว้เพราะว่ามันเป็นโรคเฉพาะทาง
อันนี้อาจจะป่วยป่วยขั้นไหนอาจารย์ลิง
ตาย
มีสิทธินะ